สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนายอ้อนขอของขวัญในวันเกิดแพทเป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับคู่ของนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังอย่างแพทณปภาและแฟนหนุ่มนายณภัทรเพราะหลังจากที่ออกมาเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันก็มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดล่าสุดเมื่อถึงวันเกิดของหนุ่มนายเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักที่ได้ถ่ายร่วมกับแพทและลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งพร้อมกับถือโอกาสขอของขวัญจากสาวแพทซะเลยซึ่งของขวัญนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะครับเพราะไม่ได้ขอเป็นสิ่งของหรือของแทนใจอะไรเลยแค่ขอให้สาวแพทอย่างงอนตลอดทั้งปีแม้คำขอเนี่ยรู้เลยนะครับว่าฝ่ายหญิงงอนเก่งแค่ไหนโดยเจ้าตัวได้โพสต์ระบุข้อความว่า Happy Birthday 18 มกราคม 37 28 ขวบแล้วหรอเนี่ยมีสมาชิกเพิ่มมาอีก2คนครับแพทถามวันเกิดอยากได้อะไรผมจะขอไม่ให้งอนเลยทั้งปีต้องได้แล้วแหละท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียวซึ่งหลายคนก็เอ็นดูกับคำขอของฝ่ายชายเลยล่ะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแพทจะทำให้ตามคำขอหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการงอนกันและแพทเองก็ได้ประกาศโสดพร้อมบอกเลยว่าสถานะของเราต้องอัปเดตกันวันต่อวันเอาเป็นว่าแฟนหนุ่มขอขนาดนี้แล้วก็ต้องทำให้แล้วนะครับแม่แพทท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ